คนสุดท้าย น้องฮั่น
ยอด
เต็มเต็ม ให้เขายืนตรงนี้เลย
เจ็ดคนเตรียมตัวครับ
เจ็ดคนเตรียมตัวค่ะค่ะ
ผู้ชายคนนี้เป็นไงบ้างครับโดมครับโดม
ฮั่น ถามเลย
เขาเป็นพี่ชายครับ
ครับพี่ชายคนนี้เป็นไงครับ
น่ารักครับ
น่ารักอ่า
จะ เป็นคนที่ ลดอายุลงมานิดนึง
ลดอายุลงมานิดนึง
ใช่
ครับผม
อย่างเช่นแบบการทวิตเตอร์หรือว่าการโพสต์รูปอะไรต่างๆ
อ่าฮะ
เขาก็จะมีมุมน่ารักน่ารักของเขา
แอบแบลแอบแบล แอบแบลแอบแบล่
ใช
มุมแบ๊วมุมแบ๊ว
กล้ามจะแตกอยู่แล้ว
น่ารักน่ารัก
เออ
อ่ะเป็นไงครับแคน
ครับน่ารัก
ก็หลาย ๆ อย่างครับทั้งทั้งสีทั้งการแสดงออกทั้งหน้าตาต่าง ๆ อย่างจะเคยเห็นจากอินสตาแกรม
เออเออ
ของเขานะครับ ครับ
ท่าที่ฮั่นชอบทำบ่อยๆคือท่าอะไรครับ
ไม่
มีเขามีเขามีครับ
นี่ครับนี่ครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับ
นี่คือท่าแรก
ทำไม
ครับ
นี่คือท่าแรก
มีอีกท่าหนึ่งใครทำฮะ
ต่อไปมาจากสมายคือ
อ่าอีกด้านเลย
ท่า
นี่
ท่าอมสวย
แล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้พัฒนาครับวันนั้น
พัฒนาแล้ว
งานรู้สึกจะงานไม่รู้แล้วมีนักข่าวไปสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ครับผม
เออเออ
แล้วมีรูปมาแล้วเขามาโชว์ใหญ่เลยครับนี่ดูรูปนี้นี่พาวดู present มากเราก็นึกว่าเฮ้ยจะเท่ๆท่านี้นะครับ
อ่า ทำท่าหน่อยครับ
โอ้ย แล้ว แล้วมือเนี่ย
ท่า
มืออยู่ท่านี้กล้ามจะแตกแล้วแต่หน้าแบบอ้ายอย่างงี้
เออ
โอ้ย
มือ มืออยู่ท่านี้
อ่า อันนี้กล้ามปูกล้ามปู
กล้ามจะแตกอยู่แล้วเออ
เก่งกล้ามอ้าปากเลยอ่ะ
เออ
ทีนี้อยากเห็นท่านโพสท่าที่เพื่อนทำ
เออเออ อยากเห็นท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยว แคนท่าไงนะที่แคนทำท่าแรกที่แคนทำ
มันมีสามท่ามีสามท่า เออ
พร้อม กล้องนี้กล้องนี้นะครับ
กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
อ้าวพร้อมหนึ่ง
หนึ่ง
เดี๋ยวครับพี่ไม่คิดว่าผมจะอายบ้างเหรอ
อะไรนะ แหม ฮั่นฮั่นทำเนี่ยพี่เห็นกันสองคนลงอินสตาแกรมคนเห็นทั้งประเทศนะ
เออ แต่เดี๋ยวเขาก็ดูกันไม่ใช่เหรอ
เอออ้าวพร้อม
เออ โชว์หนึ่ง
แอคแรก
สองแอคแรกหนึ่งสองสาม ต่อไปท่าที่สอง
ครับผม
ท่าของสมาย
เออ
หนึ่งสองสาม
อ้าว
ท่าสุดท้ายท่ากล้ามปูของแกงส้ม
แกงส้มนะครับ พร้อม
หนึ่งนิ้วอย่าลืม
ครับ
หนึ่งสองสาม
ฮะ
ส้มมานี่แกงส้ม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
พี่ถามเลย พี่ถามสองคนนี้เลยสองคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้เรื่องบางเรื่องเนี่ย แฟนพี่อ่ะจะให้สิ่งของสำคัญกับพี่ก็เพราะเรารักกัน
ครับ
แต่พี่ถามหน่อยว่า เราสองคนไปให้แหวนกันทำไม
เอา เออพี่ ฟังเขาเล่าใครใครพูดก่อนนี่ใครพูดก่อน
ผมบอกแล้วว่าให้แหวนผมทำไมเนี่ยเออ
อ่า อ่ะฟังฮั่นเล่าเป็นไง
ครับ
ฮันฮันพูด
ครับฮั่น
คือที่ทุกคนได้ยินมาเนี่ยมีใครเคยรู้บ้างไหมครับ
ว่า
ที่แกที่บอกว่าแกงส้มเป็นคนให้แหวนผมเนี่ยมีใครเคยรู้บ้างว่าผมให้ให้แหวนเขาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอาสิ
แล้วเป็นไง
เพราะอะไรถามก่อนว่าทำไมฮั่นถึงให้แกงส้ม
คือตอนเข้าบ้านเนี่ย
อืม
ตัวผมเองอะครับรู้ว่า จะมีวันเกิดน้อง
ใช่ครับ
ในบ้านเดอะสตาร์
อืมอืม
ครับ
ครับผมก็ได้เตรียมของขวัญไปชิ้นหนึ่ง
อืม
แล้วกะว่าวันที่ตัวเองออกอะ จะให้
เออ จะกินอะไรนะครับ
เขายังพูดไม่จบ
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยกรีดใจเย็น
อ่ะ
คือกะว่า
เซอร์ไพรส์เหรอ
วันที่ตัวเองออกอะจะให้ ให้น้องเป็นของขวัญวันเกิดถ้าเราอยู่ถึงก็จะบอกว่าเออเนี่ยพี่เตรียมของขวัญวันเกิดมาให้เพราะ
เออ อืม
แล้วก็แต่พอเข้าไปในบ้านเนี่ยด้วยความที่อะไรก็ไม่รู้
เออเออ
ตกรอบคนแรกก็เลยให้วันที่เข้าบ้านแล้วก็บอกแกงส้มบอกว่า
เออ
เออแกงส้มพี่ให้แกงส้มนะอะไรเงี้ยแบบเผื่อจะไม่ได้อยู่ถึงรอบลึกๆอะไรเงี้ยครับแล้ว
อืม
เออ
ก็ให้กันไว้
ให้ไว้
ใช่ครับ
ก่อน
ก่อนปั๊บผม
ใช่ครับแต่ว่า
เป็นแหวนเป็นแหวนอะไรฮะ
เดี๋ยวก่อน เป็นแหวนก็สวมเป็นแหวนที่มันสวมสองนิ้วอะครับ
ครับ
เอาเป็นแหวน
อ๋อเป็นแหวนเท่ๆสวมสองนิ้ว
อ่าที่สวมสองนิ้วเท่ๆแบบฮิปฮอปฮิปฮอปหน่อยครับ
เพราะน้องเขาชอบสวมแบบแหวนที่เป็นสองนิ้วติด
เป็นฮิปฮอปหน่อย อ๋
ใช่ครับอืมใช่
กันอะไรอย่างนี้ครับ
อ
ครับ
พี่มีการถ่ายสติ๊กเกอร์เกิดขึ้น ดูกล้องนี้นะ
เอาครับ ได้ครับ
สาม act ห้ามซ้ำกัน
โอ้
ท่าที่หนึ่งหนึ่งสองสาม ท่าที่สองหนึ่งสองสาม
ปั๊บ
ท่าที่สามหนึ่งสองสาม
แม่กำลังสนุกเลยนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดู unseen ของเหล่าเดอะสตาร์แปดกันต่อค่ะ
ฮั่น
ฮั่น
จะฝากบอกอะไรกับแฟนคลับครับ
เออ ขำจนปวดตา
ก็ วันนี้ขอบคุณแฟนคลับทุกๆบ้านแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับฮั่นด้วยนะครับที่มาในวันนี้แล้วก็
ปวดหัวเพราะไฟ
สำหรับตัวฮั่นเองก็ได้พยายามอ่านทุกทุกข้อความทุกตัวอักษรที่ส่งให้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ วันนี้ก็มีอยู่ข้อความเอ่อจริงๆมีอยู่ข้อความหนึ่งที่
ครับ
ที่ตัวผมเองได้อ่านแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าไม่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิต
อืม
ของคนคนหนึ่งขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม
อืมนะฮะ
ซึ่งซึ่งที่ผมอ่านเนี่ยพี่คนนี้ชื่อพี่แพรวครับ
พี่แพรว
เขาเป็นยังไงครับพี่แพรว
ก็ พี่แพรวเองก็เป็น ผู้
พี่พี่เซนซิทีฟ ก็คืออย่างเงี้ยฮะผมขอขอขออนุญาต
พี่แพรวพี่แพรว เออ
พอดีคุยกับน้องคือว่าจริงๆเนี่ยน้องฮั่นเนี่ยก็มีคนชอบเยอะ
เยอะเยอะ
แล้วส่วนหนึ่งที่ฮั่นเป็นที่ฮั่นทำเนี่ย
อืม
มันเป็นแรงบันดาลใจ
ให้
มันเป็นกำลังใจกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่ง
ซึ่งเขาป่วย เป็น
เป็น
เป็นอะไรนะครับ
เป็นเป็นมะเร็งครับ
เป็นมะเร็ง
อืม
แต่เขาบอกกับกับฮั่นว่าทุกวันนี้เขามีชีวิตอยู่เขามีกำลังใจเขาสู้ชีวิตต่อไปได้เพราะว่าเขาได้
มันอยู่ที่ใจด้วยโลกนี้
ได้เห็น
ได้ดูได้เห็นน้องฮั่น
อ่า ชื่อ
พี่แพรว
พี่แพรวครับ
พี่แพรวนะ
ก็
อยากบอกอะไรเขาไหมครับ
เออเออ
หลังจากที่เราได้อ่านเราได้ได้ได้เห็นว่าอย่างน้อยๆชีวิตเราดูเหมือนว่าเราเป็นส่วนเล็กๆแต่ทำให้เขามีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตให้ผ่านโรคร้ายไปได้
อืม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 
ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจมากครับแล้วก็ ขอบคุณที่ให้ คนอย่างผมเป็น กำลังใจให้หลายๆคนแล้วก็ แล้วก็อยาก อยากให้พี่แพรวแข็งแรงขึ้นอยากให้
อืม
เราอยู่ด้วยกันอย่างนี้
อืม
นานๆอยากให้
อ่ะ หน้าตรงนี้
ครับ
เราอาจจะ รู้อยากรู้บางคนอยากดูตัวหนูก็อยากรู้ว่าพี่แพรวพี่แพรวมาไหม
อืม ครับผม
ก็ที่พอทราบมาว่าวันนี้มาครับผม
นี่อาจ ไปบอกพี่แพรวได้ไหมบอกกับหน้าพี่แพรวเลย
ให้กำลังใจเขานะ
จับมือให้กำลังใจพี่แพรวป่ะ
พี่แพรว
ครับ
พี่แพรว
อยู่ใช่ไหมฮะอยู่ตรง
อยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ตรงไหนนะครับพี่แพรว พี่แพรวอยู่เราด้วยนะครับ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่แพรวครับผมขออนุญาตนิดนึงเดี๋ยวน้องน้องฮั่น ก็คือเป็นไงครับทำให้เราได้รู้สึกมีกำลังใจเพราะอะไรเหตุผลน้องน้องฮั่นไปนั่งกับกับพี่แพรวนะอ่ะ
น้องฮั่นอยู่ข้างๆพี่แพรว
ครับ
ครับ
ค่ะก็
สวัสดีครับ
น้องฮั่นเขาเป็น
เป็นไงครับพี่แพรว
เขาเป็นเด็กดีมากเลยนะคะ
ครับ
จากที่ดูตั้งแต่เขาเริ่มเข้าแข่งขันเลยแล้วก็ชื่นชอบเขาแล้วเขาเป็นคนที่ให้ความสุขนะคะกับกับป้ามากเลยนะคะขอขอเป็นป้านะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือดูเขา เวลาป่วยเนี่ยเราได้ดูเขาดูจาก เฟซบุ๊ก จากบ้าน
อืม
ต่างๆอ่ะ
ค่ะ
ครับ
รู้สึกเราจะลืมโรคที่เราเป็นนะคะเพราะตอน้นี้เมื่อวานไปหาหมอครั้งสุดท้าย
โอ ครับ
หมอบอกมันเป็นระยะแพร่กระจายแล้ว
อื
นะคะ
อืม
มนะฮะ
มันไม่มีทางรักษาแต่ต้องคุมอย่างเดียวก็เลยคิดว่าน้องฮั่น
อืม
เป็นกำลังใจที่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ สำหรับตัวเองแล้วเนี่ย จะสร้างกำลังใจให้กับตัวเองเพื่อจะอยู่เชียร์น้องฮั่นนะคะแล้วลึกๆแล้วหวังนะคะว่าสักวันหนึ่งจะได้เข้าไปที่งานบวชของน้องฮั่นนะคะ
อืม
อยากไปร่วมงานบวช
ค่ะ
นะคะป้าอยากไปจริงๆ
นะฮะ น้องฮั่นครับตอนนี้พี่แพรวเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้ว
อืม
ครับ
อยากบอกอะไรเขาไหมครับ
ก็ วันนี้ตัวท่านเองก็มีของเตรียมมาให้ครับ
นะฮะ ของชิ้นนี้ใช่ไหมครับ
ครับอาจจะ ไม่ใช่ของที่มีค่ามีราคาแพงแต่ว่า ก่อนจะเลือกก็ คิดมาแล้ว
ครับ
ครับ อันนี้คือปากกา ก็ อยากให้จดความทรงจำดีๆทุกอย่างทุกข้อความแล้วเอาไว้กลับมานั่งอ่าน ส่วนในถุงนี้คือ ยาทั้งหมดเจ็ดเม็ด ก็คือทั้งหมดเจ็ดวัน ทุกทุกเม็ดจะมีข้อความอยู่ข้างในที่ท่านเขียนไว้ เพื่อจะเป็นยาช่วยให้พี่แข็งแรงขึ้นได้แล้วก็มีข้อความข้อความนี้ที่อยากจะอ่านให้ฟัง
ครับ
ครับ
เดี๋ยว ฮั่นลองอ่านให้พี่พี่แพรวฟังนะฮะพวก
ให้ลองอ่านให้พี่พี่แพรวฟัง
ครับ
เราก็จะได้ฟังไปพร้อมๆกันด้วยนี่คือผมว่าเป็นความรู้สึกที่ที่ดีนะที่มีให้กัน
อืม ใช่ใช่ใช่อ่ะ
อ่ะเชิญครับฮั่น
ครับ ก็ข้อความเหล่านี้อาจไม่ได้จริงจังหรือมีสาระอะไรมากเท่าที่ควรแต่ท่านอยากให้พี่แพรวยิ้มและมีความสุขทุกครั้งที่อ่าน เหมือนที่ท่านได้อ่านเรื่องราวของพี่แพรวมาก่อนหน้านี้ เขาชื่อฮั่นนะครับ อายุยี่สิบสี่ปี จริงๆก็ไม่ใช่คนแข็งแรงเหมือนที่ทุกคนคิดหรอกครับ แต่เพราะทุกกำลังใจที่ให้มา เลยทำให้ผมแข็งแรงขึ้นได้ ท่านก็อยากจะบอกพี่แพรว่า ท่านจะเป็นกำลังใจให้พี่ และเชื่อว่า ทุกคนก็จะเป็นกำลังใจให้พี่เหมือนกัน และ พี่แพรก็จะสามารถแข็งแรงขึ้น ได้แน่นอน ข้อความเหล่านี้อาจเป็นเพียงข้อความสั้นๆ แต่ถ้ามันช่วยให้พี่ยิ้มและแข็งแรงขึ้น ท่านจะมีความสุข ขอบคุณที่เดินทางร่วมกันมาถึงตรงนี้ ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เราได้เจอกัน สู้กับปัญหาที่เข้ามา พวกเราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป
อืม มอบให้เลยมอบให้เลย
เลยนะครับ
อ่า
และผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนนะน้องๆเดอะสตาร์ทั้งหมดแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เรามาส่งกำลังใจให้กับพี่แพรวโดยการปรบมือเสียงดังให้กับพี่แพรวด้วยไหมครับ
พี่แพรวด้วย พี่แพรวสู้สู้
สู้ๆนะครับ
พี่แพรวสู้ อ่า
เอาละครับชีวิตต้องเดินต่อไปครับนี่คือกำลังใจ
ถูกต้องค่ะ และที่สำคัญคือกำลังใจที่เราอยากได้ด้วย
ครับ ฮะ
มันจะเป็นแรงผลักดันที่เราสู้กับโรคร้าย
อืม ไม่ต้องไปหาซื้อนะครับมันเกิด่จากความรู้สึก
ใช อืม
ผูกพันรู้สึกรักแล้วก็หวังดีต่อกันปรารถนาดีต่อกันที่มีให้นะครับผมอ่ะนี่คือเรื่องราวดีๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม แล้วในเกี่ยวกับแฟนคลับของน้องฮั่น
นะในมุมหนึ่งของผู้ชายคนนี้ซึ่งเราอาจจะไม่เขาเห็นก็สนุกสนาน
มุมหนึ่ง ถูกต้อง เขาเห็นเขาเฮฮามากเลย
ครับผม
อำคนนั้นอำคนนี้แต่มุมหนึ่งเขาก็รู้สึกดีกับพี่แพรวนะคะเอาละค่ะ
นะฮะ อ่ะ